ลมพี่น้องเอ้ยมึงนี่ ไว้เข่าเพื่อนบ้าบ้า โอ้ทางสาแม่สะดวงกะ ใช่ไหม
สบายดี จูงควายกินหญ้า มันมียังผูกเลยจูงกิน
แต่ จึงตามข้างหน้านี่ติ
เออจูงไปนี่แหละเพราะว่าสามได้เกี่ยว
มันมันกินข้าวแล้วเบื้องหลัง
มันบ่กินดอก
<laughs>
บ่กินนะ มันกินหญ้าบ่อิ่มแนมไปเด้อ จูงกินเพราะว่าอันนั้นน่ะสักหน่อยกะ
ผูกไว้เนาะ
ผูกไว้กินในเกี่ยวเอาออกขึ้น
ทำอิ่มเลย สามได้เกี่ยวเข่าเนาะ
เออสามได้เกี่ยว
อ้าปัดลม เปิดผ้าออกมาก็ เห็นเข่าเนาะพี่น้องพวงกระตุต้น เข่าหน้าสะดวงแดะแคมเทียงเนาะพี่น้องเนาะ เออเตเห็ดเอาไม้อันเห็ดห้าว ขันไว้เพราะว่าลมมาแล้วมันล่มเนาะพี่น้องก็เลยเห็ดห้าวใส่ หวยมันดม บรรยากาศอยู่ทงไฮทงนา ลมเย็นบ่อยบ่อย สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ วันนี้ก็ มารีวิว บรรยากาศอยู่ทงไฮทงนา พร้อมกับ ลมเย็นบ่อยๆเนาะพี่น้อง โอ้ ตัวบริเฮ็ดห้าวขังกันเนาะล่มไปเลยแต่เทียงกัน ผานี่ล่ม เดี๋ยวไปแต่ละทงเนาะผู้ใดเกี่ยวเข่ากับ เข่ากับบรรยากาศเด้อพี่น้องเลย ช่วงนี้เนาะลมเย็นบ่อยๆบ่าเมื่อยแน่กับบ่เมื่อยเนาะเพราะว่ามันมีลมเนาะพี่น้อง ให้เย็นบ่อยๆแน่ ป้าเตอนี่ก็เข้าอัน ป้าเพิ่นเนาะใกล้กัน แลนแปะกันนี่ คันนาตัวนี้มัน แลนเนาะ เขาเพิ่นก็งาม สะดวงก็จะไปหาจุงคุ้ยกินหญ้าก่อน กินนี่ก็มาแตะเกียวหญ้าเนาะนี่ ได้สองศอกสี่หะเมื่อบ้านแมลงเนาะเมื่อให้งัว วันนี้ก็สิไปจูงคุ้ยกินหญ้าน้ำเถาแม่ก่อนโอ้เพิ่นจูงอยู่ข้างหน้าพุ่นเนาะ สะดวงไปเกี่ยวหญ้าพ่อมา คุ้ยก็มีสี่ตัวเนาะพี่เนาะ ก็บ่ได้หลายหรอก เลี้ยงใบพ่อใบแยงนี่แหละกินหญ้าน้ำคันไห้คันหน้าเนาะ บรรยากาศ ท้องฟ้ายาม แดงเนาะพี่น้อง ท้องฟ้าลายเห็ดบ่นี่เนาะ พอมึงสวยนั่นมืดผลไหน ข่าวว่าฝนสิตกว่าเนาะทุกคนก็ว่าฝนสิตก ทุกคนนี่โอ้ยยินข่าวฝนสิตกนี่ เสียโจเกี่ยวเข่าเลยนะ ว่าบนห่มไม้ ลมไปเจือเวิดนี่ เพราะว่ามันงำกับอันต้นมะขามเนาะมันกับเพื่อยแน่ เขาหน้าสะดวก ปีนี้ก็ถือว่างามยืนเนาะปีนี้ สาสะดวกเบิ่งก็คืองามกว่าปีกายนี่ ไปจูงควายก่อน ลูกมันนี่สิตอกใบลูกมันนี่ แม่มันสิจูงกิน โอ้ลมผู้เตียงสะดวก โอ้ เดี๋ยวขึ้นไปทางโน้นพวกกับแม่นบ้านเนาะ ในหมู่บ้าน เขาหน้ารอง ไปใส่เขาอันนี้มันก็เป็นหมากก็ได้เกี่ยวลุยน้ำขี้ตมแล้ว ลงใส่ก้าของพี่น้องเลย ทางถอแม่สะดวกกระจูงเนาะ ให้ตัวเท่าน่ะ จะมาจูงน้ำนี่ แม่สะดวกกระจูงพุ่นเนาะคนจูงก้อน ว่าสะดวกไปก้อนหญ้าพ่อม ป้าลมพี่น้องเลยมึงนี่ ไว้เข่าเพื่อนบ้าบ้า โอ้ทางถาแม่สะดวกกัน ใช่ไหม
บายดี จูงควายกินหญ้า มันมียังผูกแต่จูงกิน
แต่ จูงตามข้างหน้านี่ติ
เออจูงไปนี่แหละเพราะว่าถามได้เกี่ยว
มันกินข้าวแล้วเบื้องหลัง
มันบ่กินดอก
<laughs>
บ่กินนะ มันกินหญ้าบ่อิ่มแนมไปเด้อ จูงกินเพราะว่าอันนั้นนิดหน่อยกะ
ผูกไว้เนาะ
ผูกไว้กินเลยเกี่ยวเอาออกขึ้น
ทำอิ่มเลย สามได้เกี่ยวเข่าเนาะ
เออถามได้เกี่ยว
เข่าก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนี่
มันมันมีหญ้ามีตองเนี่ยมันอึดเกี่ยวกับเมื่อยเกี่ยวหาเมื่อยหาบเออ
เลินก็เลินห้อมเนาะ เพราะว่าควายมีสี่ตัวพี่น้องเลยห้ามสิขายกะก็ว่าได้ไว้ให้มันกินหญ้าน้ำคันให้คันหน้า
เออ กินหญ้าคักได้หูมันหก มันใจห้อนเด้มันอยาก <laughs> ใจห้อนอยู่ว่าอยู่
อ้า เขาอันเขาปลูกปีนี้ได้เนาะ
เออเขาชื่อ
เขาซื้อพันธุ์เขาปลูกใหม่พี่น้องเลย กะ
จูงกินเด้อเอาตัวนั้นก่อน
ถ้าเราเบิ่งหมากมันสินักบ่เนาะ
เอา
เจ้าจะไปให้น่ะ
เอาควายตัวนี้เอา
ห้าสิบเอาเลย
เอาเอา
ให้ห้าจูงตรงนี้บัดนี้
บุจูงมันแนมน่ะ
เอาถือไปน้ำนี่กะ
เอาปลูกหลักมัน
เจ้าสิเอาตัวนั้นมากินบ่
เอาไปตัวนั้นมาพี่กินพี่โอ้แล้วก็
ลูกมันได้สะ
ฮะ
ลูกมันได้
ลูกมันก็เอามากิน
ที่เขาว่าสิไปเอาตัวนั้นเลย เจ้าสิไปเอา
เออแนมตัวนี้
เออใช่ เออเออ
คำอิ่มมันจักดอก
เออ
กิน
ไปจะไปเอาซะ อ่าตะกี้ว่าสะดวกว่าสิไปเอาตัวนั้นนี่วันนี้ทำแม่สะดวกให้เอาคุ้ยตู้กะ
ลาบเอาให้มันหมุนกินหัน
เออ อ๋อเขาปลูกพี่น้องเลยหาจะเอาปีนี้เนาะ หาจะเอาปีนี้เพียงคักเหรอเนาะ ปีสิมานี่ยันเอาลายยุพันก็ปลูกตัวนี้ว่ามันเพียงกันเสมอเลยเนาะพี่น้องงามจ้ะมึงนี่ เดี๋ยวไปมันจะหมักเข่าไง โอ้ทางต่อแม่สะดวกมันไปเอากล้วยได้ ก็งุนมีดงามแพ้ โอ้ลูกมันก็สิผูกไว้พุ่น อีตู้อย่ากัดเข่าเด้อ ให้มันกินตามคันนาคอยกินไปเด้อ อืมอืม นางเลี้ยงตามขั้นหน้านี่แหละมันบ่มีเลินผูกมีอยู่แต่มันหอม เขาผูกเรื่อยมันก็ เหียน คอยตู้น้อยพี่น้อง การสิขายมันก็ ก็สิหลายมันแน่เพอมันยังซีโตหนึ่งเอาไว้ให้มันกินหญ้าคันให้คันหน้ามาช่วงยามหลับหน้าก็ให้มันเล่มคันหน้าแค่นี้มันเป็นเนาะ อย่ากัดต้นเขาเลยตู้เบิ้งมาพี่ มันแม่กี่ตุ่มนะนี่ มันจะหมอกกี่ตุ่มต้นเนาะ อืม กัดเขาในตู้เบิ้ง ไอ้ นางเผาควายกินหญ้าไปน้องเลย เบิ้ง ตู้ตู้แล้วเบิ้งจัดเข่าเด้อ โดยสบายดีเทื่อเด้อเนาะ นางเลี้ยงควายตามคันนา เบิ้ง จูงควายตู้กินหญ้าอยู่ ให้อยู่หน้าเนี่ยพี่น้องเว้นบ่มีหม่องผูกเลย พร้อมกับหัวลมหัวนาวออกเลยเนาะ ตะกี้สะดวงก็เคยขึ้นอยู่ขึ้นไปนั่งหลังมันเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้ก็บุกล้าขึ้นแล้วย่านเนาะ ยังโบฮู้คือแต่เก่า พอตะกี้มันก็คุยตู้แต่มันน้อยกว่านี้เนาะ ตอนนี้มันใหญ่ย่านมันพาเลนเหาะไปที่ กินยาเหรอ กินกินกิน ควายนี่มันกัดเล็มกินคักไอ้ควายนี่กินเหี่ยนกลัวงัวน้องนี่ กินคักกลัวงัวอีก ลูกมันกระผูกตอกไว้ลูกมัน อืมอืม กัดต้นเข่าเด้อ นั่งซ้อมลามเพิ่นกินเนี่ย แต่ยังน้อยขึ้นอยู่ขึ้นนั่นขี่หลังเพิ่นเนาะ แต่ตอนนี้บ่กล้าขึ้นนะเพิ่นโตใหญ่ไง อืม ลมลมพี่น้องเลย อืม อืมมาชนเด้ จูงกินกินได้ละมื้อนี้เนาะ หาเพิ่นลงแม่น้ำกินน้ำก่อน ฮ่าตะ ท้องเปอเชฟ ลงไป ลงไปแม่ ป้าแต่พังเจินเบิดไงเนาะ ตะกี้ก่อไผ่อยู่เทิงพี่ วันนี้ลงเจินเบิด โอ้น้ำไหลหัวใกล้สิบกเลยเนาะน้ำก็ เพิ่นยาตกกระขาดวังเลยอยู่หน่อย บ่ลงแม่บ่ฮะ ท้องเบ่ง <laughs> เป็นกินอิ่มเนาะ ว่าจูงมันก็อยากกินอิ่มแน่มันมีหยามคันหน้า อีเลินมันก็บ่อยากมีปานใดพี่น้องเลยเนาะเลินก็บ่ได้กว้างหรอก มันหอมมันเหี่ยนไปเลย ลงแม่บ่ มันสิแม่แล้วบัดนี้ นั่งก็เย็นจังเนาะ อืม ทางทอแม่เพิ่นก็ย่าจูงเนาะอิ่มแม่เบิ่งครับผม เย็นมีแห้งก็จ้อย โอ้คมลมพี่น้องว่าไง ก็หน่อไม้ไผ่นะอ๋อ มานาจักอันสองสามมื้อนี้หน้าตานี่เปลี่ยนไปพี่น้องเลย หน้าห่าวหน้าเข่งรถเนาะเพราะว่ามันลม แต่ขนาดลมมันสามสี่มื้อนี่ก็ซบก็คือชี ออกห้อนนี่ มาเพิ่นแม่ก็จนขุ่นบ้านน่ะ โอ้ปิดตัวเลย อืม มุดมุดเอาหัวมุดลง มุดหัวลงตู้ มุดลงหัวนะ จะน้ำก็ขาดว่างแล้วนี่ ไปพอได้ไหม ขึ้นนะไปพอแล้ว ขึ้นนะเฮ้ยพอแล้ว โอ้ลม มาขึ้นมาไหม ขึ้นมาเฮ้ย พอแล้วเฮ้ย แม่พอมีแห้ง ขึ้นมาผมอยากขึ้นเลยนี่ เฮ้ยมาขึ้นมา สะดวง แบบเวลามันใส่แห้งสะดวกหอบด้วยแพ้ใช่ แห้งคุยมันเท่าไหร่เนาะเฮ้ย ขึ้นนะ ขึ้นนะ ยอมขึ้นดิเฮ้ยขึ้นนะ ขึ้นนะ พอได้ไหม มือจงแม่บีบไหม ดึงบูแพ้สะดวกกัน คุยตู้ใช่ไหม ขึ้นนะ เผื่อพอสิลุกขึ้นมาดึงจนเจ็บมือ ขึ้นนะพอได้ไหม สะดวกก็ไม่ได้ค่อยอยากแพ้เลยนี่ ขึ้นนะ มืดผดเนาะพี่น้องมึงนี่ ฝนจะตกเป็นพลอยได้นี่ โอ้หมูมันกะ เอาค้อนตอกกัน ป้ามาเบิ่งเขาของเจนี่ก่อน งามอยู่เนาะใครกลัวปีกายนี่อยู่ ปีกายนี่พลองพอแรงให้เจก่อให้วาดนี่ ปีนี้ถือว่า งามอยู่ มาขาดแต่แถวตะกร้าเนาะพี่น้อง จักมันเป็นอย่างกระบู อันนี้มีซีเมนต์ก้าเดือเนาะ เพราะว่าแถวนี้เขาก็ยิกเอามันเป็นก้าคือตายภาคนี่ หาเปลือกไม้อย่างมาคาบใส่จังไข่นี่ อันนี้ก็งาม เลี้ยงกันแต่มั่มอยู่นี่เนาะเนาะ โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้เด้อเนาะไปพบพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ